นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ วันนี้เราอยู่ที่พุทธบูชานะครับเป็น คู่นอกรายการ นะครับเจ้าเน็กชุมแพนะครับกับแพนรามสองนะครับเสิร์ฟแปรข้ามฟรีไม่มีบล็อกนะฮะ เจ้าแพนนี้แพ้ปีศาจตะกร้อมานะครับเจ้าแพน นะครับชิงรางวัล เกือบหมื่นนะฮะที่ นี่นะครับเมื่อหลายปีก่อนนะฮะเจ้าเน็กก็กลัวนะครับไม่เคยเห็นเจ้าแพนนะครับ นี่ครับ สกอร์ตัวนี้2-3ครับนะครับ มาดูลูกเสิร์ฟนะครับ2-3ครับ ง่ายๆครับ นะครับ เจ้าแพนนี้อาศัยความนิ่งนะครับ สกอร์นี้ครับ3-2ครับ3-2หน้าขวาครับเจ้าแพนนะฮะ ต้อง ความนิ่งครับเจ้าเน็กครับ นี่ครับ4-2ครับ เน็กชุมแพนะครับ เจ้าแพนนี้ถือว่ามาเคาะสนิมใหม่นะครับเนื่องจากว่าไม่ได้เดี่ยวนานแล้วนะครับเจ้าแพนนะ ฮะยก ขึ้นมาห่างเน็ตครับ โอ้โห2-4ครับ เจ้าแพนลูกทำหลักก็คือหัวนี่แหละครับเป็นหลักนะครับ2-4ครับ ตัดหน้าขวาครับยกขึ้นมา นี่ครับ4-2ครับ หน้าขวาครับ ยกขึ้นมาห่างเน็ตแล้วครับ โดนเกี่ยวครับยกขึ้นมา นี่แหละครับความไม่ชัดเจนนะ ของเจ้าเน็กชุมแพ2-4ครับ นี่ครับ3-4ครับ ต่างฝ่ายก็ไม่เคยเจอกันนะครับ ผมมองว่าสูสีกันนะครับก็จัดให้เจอกันหน้างานนะครับ3-4ครับ ง่ายๆครับ ออกนะครับ4เท่านี่แหละครับ4-4ครับ4-4ครับ ง่ายๆครับ ยก เสียนะครับลูกนี้ฮะ เน็ตต้นเน็กสไตล์การเล่นเร่งไปหน่อยครับ ไม่ดึงจังหวะนะครับ แพนนิ่งกว่า4-4ครับ ง่ายๆนะฮะ4-4ครับ ง่ายๆครับ ยกขึ้นมา4-4ครับ <laughs> เน็กกับนุมาพร้อมกันนะฮะใครจะหมดก่อนกันแค่นั้นแหละครับ4-4ครับ นะครับเสิร์ฟออกอีกครับนะครับ4-4ครับ นะครับ ลูกทำ5-4นะครับลากไม่เข้าเน็ตนะครับ5-4ครับ แพนลามสองนะขอจะเปลี่ยนแดนนะครับไปดูฝั่งของน้องแพนบ้างนะครับ ว่าครึ่งต่อครึ่งแล้วนะครับ5-4ครับ ง่ายๆครับ ครับเจ้าแพน ความนิ่งครับ นี่ครับง่ายๆครับ ลากไปไหนก็ไม่รู้ครับนี่ครับ ยกขึ้นมาหัวเหมือนเดิมครับ นี่ครับ6-4ครับ กีฬาเปลี่ยนแดนนะครับนะ ฝั่งเจ้าแพนนะครับ6-4นะครับเห็นปะ มาตรฐานนี้ เสีย300ครับ อยากเห็นครับ คนที่ไม่เคยไม่ใช่หรอกคนที่แบบว่าไม่เคยเดี่ยวกันนี่เราอยากเห็น เนี่ย ครับ เน็กชุมแพครับ6-4ครับ นี่ครับ ยกขึ้นมา นี่ครับดิ้นนะครับ7-4ครับ7-4ครับ7-4ครับ โดนเกี่ยวครับยกขึ้นมา ลงครับ8-4ครับ คนละม้วนเลยนะครับ ไปหาเจ้าเน็กชุมแพครับ ว่าลองชิม ถ้ามองตามเวทนี่คือปีศาจไม่กล้าสู้เจ้าเน็กนะครับ แต่เจ้าแพนนี่แพ้ปีศาจตะกร้อนะ อันนี้ตามเวทนะครับ โอ้โห ไปครับจังหวะนี้4-7นะฮะ
ขึ้นแล้วหลายแต้มขึ้นได้2-3 แต้ม
นะครับยกขึ้นมา เอาออกมาหาท้อง
ที่แรกไปปาดออกที่ลูก ปาดออกที่ลูกหาลูก
ไม่หรอกมันหลากแต่ก่อนมันบอลหนึ่งเด้มันแลนปึ๊บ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 
ถามว่าปาดออกนี่
5-8
ลองเกาหลีใต้
จังหวะนี้ครับ นี่ครับ8-5ครับ
รูมาเนีย
ไม่เล่นหรอครับไม่เล่นกันเนาะ
เล่นอะไรก็ดูไปเล่นกับใครอ่ะ
8-5
ผมไปเล่นกับใครคุณถามมันเนี่ยกูอยากจะเล่นกับตาที่กูมาเนี่ย
ทำไมกองต้องใส่สองเส้นมันไม่
5-8
เมียไปเล่นไพ่ มันไปคนเดียวมันเลยมาฝากไว้
อ๋อเขาฝากไว้
ผมไปส่งมันมันใส่ไปเล่นไพ่แต่มัน
มันไม่ใช่ว่าไปเล่นมาเมื่อคืนนี้เขาไม่มีเงินจ่ายเขาจำมาเลยไม่ใช่นะ
ไปส่งมันไงมันกลัวมันก็เลยฝากเอาไว้
นะครับ
เฉยๆ
ว่า
ผู้หญิงมันกลัวมัน
ความนิ่งนะครับอยู่ที่เจ้าแผนนะครับ
เมียแค่นึงผมมันไปเล่นไพ่ไง
5-8
มันเลยฝากไว้
ตัดหน้าขวานะครับ
คนไทยอย่าบ้าใส่สองเส้น
ยกขึ้นมา
ผมไม่ใช่คนบ้านะ
5-8นะครับ
เมียเส้นนึงของผม ของเมียเส้น มีเยอะไม่ได้เดี๋ยวโยนสั่งส่งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบผมอีก
เยอะมากนะครับ ครับ8-5ครับ
ปล่อยเลยครับ
5-8ครับ สายครับนี่ครับ6-8นะ มันหลินมันหลีบไปนะ
มึงได้กี่บาทเนี่ย
มันเมื่อยอ่ะ
โยได้กี่บาท ไม่ได้กี่บาท คนละครึ่ง
คนละครึ่งกับมันนะ ฟาวครับ
โยไม่ต้องส่งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบคุณนะโย รู้ป่ะ
ไม่หรอก พี่วัดก็เห็นฝั่งนู้นเดี๋ยวแพ้ปีศาจที่นี่ไอ้นี่ปีศาจไม่กล้าแตะเลย พี่ก็คิดดูดิเห็นไหม
ไม่ได้หรอกเชื่อตัวนี้
ไอ้เรา นี่ทุกคน <laughs> เขาแพ้ปีศาจเป็นหมื่น มึงคือดินยังสิเป็นอย่างมันไม่แห้งบ่ มันคือดินคือไข่ยุ่งนี่เปิดฟ้าโอ่งกันมาแล้วก็บินดินดิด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 อยู่ สูสีครับ8 เท่าครับ
แล้วอย่างยกเลยใจ
หน้าขวา เสิร์ฟ อันนี้มาเมื่อมาเนี่ยเจ้าเมื่อฟังไงไฟจับเพิ่มก็ได้นะ
บอกผมพอแล้ว
เอาผมเอาคนนั้นต่อ3-2
ลองเห็นหน่อยหนึ่ง
โอ้ย
เนี่ยเสียแต้มเลย
นี่ โอเค2-1ไหม
เอ้า
เอาไปได้ไปได้
ตะกร้อเดียวมันมากันตะกร้อเดียว มันมีคนสั่งซอยเลย
ตอนนี้สกอร์8 เท่าครับ อันนี้มาเมื่อครับเมื่อมา
มึงร้องอยู่ร้อยหนึ่ง สองมึงสองมึงร้องอยู่ร้อยหนึ่ง
เจ้าเมื่อฟังไหน ปัน
ตีจะไปเอาเราถึง200เราเสียกันกับหน้า
8-8ครับ
2-1ร้องร้อยหนึ่งนักกีฬาหยุดแล้วนักกีฬาหยุดแล้วร้องร้อยหนึ่ง
หน้าขวาเอา
ไม่หน่อยนักกีฬาหยุดแล้วมั้ง
9-8ครับ
เอามือเธอ นักกีฬาหยุดเลยเด้
มาเสิร์ฟป่ะ200
เต็มด้วยออกแล้วดิ ไปออกแล้วมั้งออกแล้ว เต็มดูแต่ก็ทั้งนี้น้ำ
ตะกร้อคัมภีร์อยากดูเฉยๆจะ ผมจะไม่เล่นฝั่งไหนไง
ออกโกนมาไหน
ดีครับบ้ากูออกตัวปุ๊บมึงแหมแน่นอนนะว่า อย่าไปดึงคัมภีร์มากไอ้หนู
ขาน้อยเลยเด้อ
ครับ10-8ครับ ตัดหน้าขวานะครับไล่สายดีๆแล้วเปลี่ยนมาเป็นหน้าขวานะครับนี่แหละครับ เน็กจุ่มแพ้เนี่ยเบิงไปเบิงมากก็คือไข่ยุ่งเนี่ยไหม เพราะว่ามันดิ่นโพด
ไปเสียนักกีฬา
ไอ้มาหาลอยมา
เมื่อตั้งแต่
เนี่ย
ต่อมา
เอาไหมครับ8-10ครับนะครับ นี่แหละครับ9-10ขาซ้ายมีไม่ยกนะฮะ <laughs> ยกหัว9-10ครับ นี่ครับ ลากขึ้นมา นี่ครับ10 เท่านะครับ หลุดพอๆกันนะครับทีละ2แต้มนะครับ <laughs> ไอ้จ้าๆนี่น้องไอ้จ้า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 กันเขาดิ่นไลเขาถือว่าเขาเมื่อยหน่อยเด้ เขาก็ทำทานิ่งๆไว้
แกก็ดิ่นเหมือนกันแหละพี่ฟิวเวลาเตะ
<laughs> สู้ๆครับ10-10ครับ ครับ โดนเกี่ยวแล้วนะฮะหน้าหัวหน้าขวา แน่นอนครับไม่พลาดหน้าขวาแน่นอนนะครับ11-10ครับ แต้มเดียวนะฮะ11-10นะครับ ไม่เดียวเกมครับ นะฮะ แพ้ลากขึ้นไปครับ เกมครับ สู้ไม่ได้ครับ